บ่วงสาป บทที่5ตอนที่1ข้าว่าแล้วเห็นไหมว่าจะต้องมี ถามร้องออกมาอย่างมีชัยขณะเกลี่ยเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กระจายแผ่ออกบนโต๊ะกลมในโถงรับแขก หลังจากที่พี่ชายเทออกจากถุงใบเล็กทั้ง3ใบ มีจริงๆเสียด้วย ทิมว่าพร้อมคัดแยกเมล็ดปลายสีขาวออกมาอย่างตั้งอกตั้งใจ ขณะมีอาจ้องมองอย่างสนอกสนใจเป็นอย่างยิ่ง ตอนนี้โต๊ะกลมจึงถูกแบ่งออกเป็น3มุม แต่ละคนลากเก้าอี้มานั่งลงไม่พูดไม่จาแล้วตั้งหน้าตั้งตาแยกเมล็ดพันธุ์มากองไว้ตรงหน้าอย่างตั้งอกตั้งใจ1 ชั่วโมงให้หลังการคัดแยกก็เสร็จสิ้น กองหน้าทิมและไทม์คือเมล็ดปลายสีขาวคนละกอง ส่วนมีอาซึ่งถนัดในการคัดแยกและเลือกใบชากับสมุนไพรในร้านเป็นทุนเดิมอยู่ก่อนแล้ว ตรงหน้านางจึงมีตั้งวางถึง3กองคือปลายสีแดงเขียวและน้ำเงิน แบ่งแยกกันอย่างชัดเจน คะเนจากสายตาเมล็ดปลายสีขาวนั้นมีปริมาณเท่ากับทั้ง3สีรวมกัน แต่ที่ทิมและทามมองหาไม่เห็นก็ด้วยถุงแรกที่พวกเขาเจอนั้นมีเมล็ดปลายขาวน้อยกว่าถุงอื่นๆและเมื่อสังเกตดูตรงถุงผ้าจึงเห็นหมายเลขระบุไว้ว่า3ส่วนถุงที่เขียนเลข1นั้นมีปริมาณปลายสีขาวอยู่มากที่สุด ซึ่งพวกเขาไม่ได้หยิบออกมาดูแต่แรก มีหน้าพวกเราถึงแทบไม่เห็นพวกปลายสีขาวตอนเปิดดูครั้งแรก ถามว่าพลางพลิกถุงเลข3ไปมาเทียบกับถุงหมายเลขอื่น รวมๆแล้วก็ไม่มากเดี๋ยวลองเอาไปปลูกแซมพันธุ์ธรรมดาสักแถวดูว่าจะเป็นยังไง คนน้องสนใจถุงส่วนคนพี่กลับสนใจเมล็ดพันธุ์ตรงหน้ากับการวางแผนแปลงปลูกมากกว่า ดีงั้นเราก็ลองแต่น้อยก่อนอย่างที่พี่ว่าผิดพลาดยังไงค่อยดูกันอีกที น้องชายพยักหน้าเห็นด้วย ขณะที่พี่ชายพูดพลางก็กอบเมล็ดพันธุ์ข้าวปลายขาวใส่กลับลงไปในถุงผ้าใบใหญ่ที่ใช้ใส่ถุงเล็ก3ใบไปพลางจนหมด แล้ว3กองนี้ล่ะ มีอาถามขึ้นพร้อมชี้ไปยังกองเมล็ดพันธุ์ข้าวทั้ง3กองตรงหน้าตาเป็นประกาย เมื่อเห็นสองพี่น้องทำท่าครุ่นคิดสมองน้อยๆของเธอก็สั่งการในทันใด ถ้าพวกท่านไม่ว่าอะไรข้าขอ3กองนี้เอาไปลองปลูกดูนะ คือว่าข้าเพียงแต่สงสัยนะว่ามันจะโตมาเป็นสมุนไพรแบบไหนหรือเป็นยาชนิดใดเอาไว้ใช้แก้พิษได้หรือเปล่า หรือว่าตัวมันจะมีพิษเสียเองแต่ถ้ามันมีพิษก็ไม่เป็นไรนะเพราะสมุนไพรพิษหลายตัวก็ใช้พิษข่มพิษเป็นยาถอนได้ในคลังยาข้าก็มีสมุนไพรพิษอยู่หลายตัวอาจจะพอใช้ล้างพิษแก้กันได้อยู่ อีกอย่างยังไงพวกท่านก็ไม่คิดจะปลูกอยู่แล้วนี่ใช่ไหมงั้นก็ให้ข้าแล้วกันทิ้งไปก็เสียดายของเปล่าๆเผื่อถ้ามันมีพิษจริงแล้วใครเก็บไปใช้เดี๋ยวพวกท่านก็จะร้อนใจกันอีกให้ข้าไปถ้ามีพิษข้าก็ยังมีวิธีเก็บฝังพวกท่านก็จะได้ไม่ต้องห่วง เหตุผล108ถูกหยิบยกขึ้นมาโน้มน้าวใจ พร้อมทั้งสาธยายที่มาที่ไปเสร็จสรรพ ก่อนจะสรุปตบท้ายด้วยผลดีผลเสียที่สองพี่น้องจะได้ในตอนจบ เมื่อปาฐกถาอันยืดยาวจบลง ทั้งคู่ก็ลอบสบตากันยิ้มยิ้ม แล้วทิมก็เอ่ยขึ้นว่า ได้สิพี่ยกให้เจ้า จริงนะ มีอาร้องออกมาด้วยน้ำเสียงดีใจดวงตาเป็นประกายเหมือนเด็กได้ของเล่นชิ้นใหม่ จริงสิแต่ข้าไม่แบ่งแปลงข้าวให้เจ้ามาแซมปลูกด้วยหรอกนะอย่าหวัง ทามดักคอเหมือนรู้ทัน จนมีอาหันควับมาเบ้ปากให้ในทันที ชิ ข้าไปขอที่ท่านพ่อก็ได้ไม่มาวุ่นวายกับแปลงข้าวของเจ้าหรอกไม่ต้องห่วง พูดจบก็ตั้งหน้าตั้งตากอบสามกลองตรงหน้าใส่ถุงผ้าที่เทออกมาทั้งสามใบ ถือลุกเดินนำหน้าทีมเพื่อกลับบ้าน พลางยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ยังพออกพอใจไปตลอดทาง เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปไปติดตามต่อกันในตอนหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้และพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ